การเดินทางในฤดูกาลที่เรามองเห็นดอกไม้บาน ดอกไม้ร่วงในเสถียรธรรมสถาน และมองเห็นชีวิต ของคนหนึ่งฤดูกาลที่จะเปลี่ยนผ่านไปอย่างคนที่เปลี่ยนความสวยงามไปสู่ความงดงามและก็เข้าถึงกระแสแห่งการงอกงามได้ ก็เป็นเรื่องที่งดงามเสมอค่ะ เสถียรธรรมสถานได้อยู่กับฤดูกาลแห่งการเปลี่ยนผ่านอย่างนี้มา 30 ปีแล้วนะคะใน 3 ทศวรรษเราบวชเด็กผู้หญิงพุทธสาวิกา 4 แผ่นดินซึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่ 7 เป็น 7 ก้าวของการเดินที่เราทบทวนการทำงานว่าทำไมเด็กๆถึงอาจหาญอยู่โดยธรรมเด็กๆสามารถที่จะใช้การศึกษาธรรมรู้ธรรมอันเป็นเครื่องออกจากทุกข์ได้ตั้งแต่วัยน้อยๆ การบทเรียนของเด็กเหล่านี้เริ่มต้นจากการไม่เสียดายเขากล้าที่จะทิ้งและเดินทางตามรอยบาทพระศาสดาที่มองเห็นว่าการทิ้งสมบัติภายนอกแต่เติบโตด้วยอริยทรัพย์ที่เป็นสมบัติภายในนั้นมันทำให้คนหนึ่งคนมีความสุขที่จะให้ได้ตลอดชีวิตที่เหลือ การมีความรักและกรุณาในการที่จะใช้ชีวิตอย่างรักตัวเองก็เป็นให้อภัยตัวเองและมองคนอื่นอย่างคนที่ให้อภัยจนในที่สุดเรารู้ว่าชีวิตที่กล้าคืนไม่ฝืนไว้คือความตายก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวของการตอบโจทย์ของชีวิตค่ะ นี่คือการเดินทางไปยังสังเวชนียสถานทั้ง4และให้รู้ว่าไม่ว่าเท้ากระทบพื้นอยู่ที่ตรงไหนจิตรู้ตื่นและเบิกบานในเวลาที่เหลือของเราตรงนั้นค่ะ ธรรมสวัสดีนะคะ
ร่วมธรรมสวัสดีโดย ปตท.